เอาพี่น้องมา
มื้อนี้สิ
มื้อนี้ยายกรจะเฮ็ดเมนู แกง ผักคอนแคนใส่ไข่มดแดงจ้ะ
ไข่มดแดงก็ซื้อมาจ้ะ
ซื้อบ่ได้
100จ้ะนี่
ใส่อันนี้
ได้ถ้วยน้อยหนึ่ง
นี่ น้ำยะนาง คั่นเรียบร้อย พี่น้องว่าเฮ็ดให้เบิ่งแนวซั่นยายกรก็สิเฮ็ดเนาะเป็นดอกคอนแคนจ้ะนี่
เด็ดเพิ่นเด็ด
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย เอาอ่อนๆมันเนาะ
แม่น เฮ็ดได้หลายอย่างจ้ะพี่น้อง ตำแจ่ว ตำบักพริกใส่ก่อน แกงธรรมดาเด้อยายกรบ่ใส่ตะไคร้ตะเกียเด้อ เพราะว่า
ปกติแกงกินก็บ่ใส่อยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นเฮ็ดแบบเจ้าของกินน่ะนะพี่น้อง เพราะว่ายายกรกินแบบบ้านบ้านนะบ่ได้ใส่ตะไคร้อิหยังแต่ใส่หอมดอก บ่มักนะ คันผู้ใดมักก็แล้วแต่แล้วแต่สิปรุงเด้อพี่น้อง
แบบนี้ยายกรกินได้จ้ะแบบ
กินง่ายๆ
ลาวๆเนาะ
แม่นแบบลาวๆยายกรบ่ได้ตำตะไคร้ตำหอมใส่เด้ แบบ ลาวๆเด้อตำบักพริกใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อจักหน่อยก่อน เอาไปเฮ็ด หั่นเอาไปผัดก็เอาไปลวกก่อนเด้อพี่น้อง คันพี่น้องสิผัดคือผักบุ้งก็เอาไปลวกซะก่อน จั่งมาผัดมันจะง่าย
มันจั่งสุกเต็มที่จ้ะ เพราะว่าผักคอนแคนนี่ต้องกินสุกเท่านั้นจ้ะ บ่สุกบ่ได้จ้ะมันคัน
แต่ว่าสุกนี่บ่มีปัญหา มีแต่ความหวาน เอาเกลือใส่จักหน่อยก่อน
ใส่เกลือผงชูรสปลาแดกจ้ะ
ใส่นี่ล่ะผงชูรสปลาแดกก็แซ่บแล้ว บ่ได้ใส่อิหยังมากมาย ไฟแรงโพด ปรุงซะก่อน น้ำปลาร้าใส่ มันเดือดแล้วเราก็เอาอันนี้ใส่บัดนี้ เอาผักคอนแคนใส่เลยจ้ะพี่น้องน้ำเดือดแล้ว น้ำเอาเจาะถ้วยหนึ่งพอดี
คอนแคนก็ไข่เบิดเลย
คอนแคนแบบว่ามันขูได้นี่พี่น้อง
เหลือส่ำนี้
ขูออกจากอัน กระตาได้นี่ยายกรเก็บเอานี่ กินได้หมดจ้ะ
ต้องหยอดงามๆอวบกะ
ขาย
ไข่เบิดแล้วจ้ะ
ตัวมันหักออกจากอันนี้งา
บ่ได้ไปเก็บอีกเนาะ
แม่น
เพราะว่าสิไปเก็บอีกทีวันอาทิตย์จ้ะ
วันอาทิตย์เด้อไปเก็บพี่น้องผู้ใดต้องการสั่งไว้ก็ จองไว้ก็ได้ วันอาทิตย์สิไปเก็บ เพราะว่าเก็บมาแช่ตู้ไว้มันก็เจียสิได้ส่งเนาะวันจันทร์เนาะ ก็ย้านมันอันนี้ ย้านมันเหลือง เจียสิได้ส่งก็ย้านมันเหลืองอะนะ
ต้มไปเรื่อยๆเนาะให้จนให้มันสุกเนาะ
แม่น
คอนแคนสุกแล้วจ้ะบัดนี้เพิ่นสิปรุงใส่
ใส่ผงนัว
ผงนัวกับน้ำปลาจ้ะ
ยายกรซิมเบิ่งแล้วพอดี กะว่ามันสุกเริ่ม
เฮ็ดแบบใดก็แซ่บจ้ะเพราะว่า ผักนี่มันสิมีรสชาติ
บาดนี้ ขั้นตอนสุดท้ายเอาไข่มดแดงใส่ได้บาด ซื้อมาเด้อพี่น้องยายกรบ่ได้เฮีย บ่ทันไข่นะ
ฝนตกเนาะ
มันหายากแน่ 100 เด้พี่น้อง
นี่น่ะ
นี่โอจุเลยทำนี่ โอ้ยมันจะเสียบรู้นี่เนาะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อย
เอาช้อนมาดีแล้วมาชิม
เบิ่งซิมเบิ่งก่อน
นัวนัวนัวเนี่ย
เสียบพอดีเลยนัวพอดีดี
ความหวานนี่มันจะบ่ออกมาจากน้ำแม่นบ่
แม่น
มันสิอยู่ในตัวผักเนาะ
อยู่ในตัวผักเด้พี่น้องมันก่อนว่าสิน้ำมันสิหวานบ่หวานในน้ำมัน
น้ำมันบ่ออกมาเด้อจ้ะ
น้ำสิบ่ออกเลย
มันสิหวานในผักตัวผักมัน
เดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวก่อนเอาผักอีตู่ใส่บัด นี่ล่ะเฮ็ดแบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง พี่น้องแล้วแต่พี่น้องปรุงนะปรุงยังไงก็ได้
ใส่เอาไปใส่แกงปลา
แกงปลาแกงหยังก็ได้เบิดจ้ะ
ก็ได้เนาะ
ผัดคือผักบุ้งก็ได้ ก่อนสิผัดก็ต้มซะก่อนจะมาผัดยังไงเพราะว่าผัดนี่เขาผัดข้าวเดียวเท่านั้น อันสิผัดเลยคือว่าทอดใส่ไข่เขาก็ต้องลวกซะก่อน จะมาผัด เพราะว่าไข่มันสิสุกไวเนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดกินสุกๆเนาะ
แม่น
ดีที่สุด
เอาบาดนี้เดี๋ยวก่อนก็สิ เอาผักอีตู่ใส่ได้บาด นี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่
เอาถ้วยมาหน่อยค่ะ
นี่
เอาถ้วยมาหน่อย
เบิ่งนี่ล่ะคุณ เอาใส่ถ้วยหน่อยก็ได้นี่
ใส่
ใส่ถ้วยหน่อย
มันบ่เบิดเด้อ
บ่เบิดเออบ่เบิดก็บ่เป็นหยัง
เอาใส่ถ้วยอันนี้มันจังอันนี้ พอดีเลย เอาใส่โลด อ๋อ
โอ้ยก็เป็นตากินแท้ พอดีสมเหมาะกันเลยผักกับดอก นี่ล่ะพี่น้องแต่แซ่บบ่บ่
เอาชิมเบิ่ง
น้องสิชิมเบิ่งกัน สุดยอดแล้วแกงนี่ ตักหลายบ่ได้มันฮ้อน แซ่บแฮง เข้ากันเลย ไอ้หมูแดงกับดอกคอนแคนเข้ากันเลยพี่น้องแซ่บแฮง สุดยอดเลย ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี เอ้าเป็นคลิปวันที่ 20เดี๋ยวพี่น้องยายกรบ่ได้ไปไสอยู่บ้าน ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ละแกงดอกคอนแคนใส่ มดแดงนะจ้ะ สวัสดีจ้า